โอ้นอนี่น้องก็ยังได้เว้าเคยเจ้าได้ว่าไม่เอ้ยไม่เจ้าลมพัดงาสิดาพน ป่าเดียงหา มา ว่าเดียงหา มาเออ โอ้ ละนอ โอ้นอเดี๋ยวไปทางเหนือโพนเวียงจันทน์ปากน้ำเงืมเห็นตะดอนตอขันขันตอแดงกระแสน้ำปั้นปิว เหลียวไปเที่ยวโพนทานพอทะลับกับบ้านปองลอดตามใจแม่น้ำโขงเห็นตะเลือพอขาลงแกงแกงกาเบา เหลียวขึ้นไปทางหน้าดอนหักขวงพวงกีดีเห็นแต่ดอนบักอีติดกับดอนพระเจ้าสิเวินเข้าพากาดิ่ง ลิงไปทางหน้าดอนนาคำน้ำไหลโซ สุดที่โอ้ยแล้วก็โอดีให้กำไฟเนื้อ เห็นแต่เหือเจ้าขายวนแก้วอยู่น้ำทาเห็นบุพาสัตว์ซ่อนเขียวสื่นป้องใบ ยามมาแลลงไต่ลำโขงแกงแกงปางเหลียวไปทางฝั่งซ้ายเสียนบ้านหมูภูไทยเหลียวลงไปทางไต่ตามฟังกระแสชนย่านมันแค่พังหักกระพองจมลงน้ำอันแต่ในคงกวงลำโคงมันไหลยานเห็นแต่น้ำปาดป้องสิตีตอน ตาลิงหา นัน ตาลิงหา นัน โอ้ ยละน้อง โอ้นอ แล้วลงไปทางใต้ดอนเกียงเฮียงหงเห็นแต่ถาดป่านมตั้งอยู่เลียบแม่น้ำคนไหวบ่เศร้า หากเป็นถาดพระเจ้าตั้งแต่เก้าปางปฐมเป็นขี้เกดีสูงหมู่คนทนองไหว ไหลลงไปทางใต้ดอนสาคาละเวกลมหัตติแยกน้ำกระแสคืนไงละออง โขงหักไหลตกแกงดอนเพิงใต้เมืองจีโตผัดหัวคุณพี่กระแสน้ำเว้นบ้างเห็นแต่อาโปน้ำกระแสบ้านเปิดแล้วปันดอนจันตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงกวางระวังเซินติดดอนจันก็ยังมีดอนขันดอนโขงใต้เมืองจีดอนโขงอยู่ใต้หันแนมได้นันลีพี หนีไปดอนไม้พุ่นดอนมดแดงแกงสมปอยดอนนางลอยอยู่ใต้ไปหันเมนทะเล บ่อาจขันละนาโขงลำโขงมันไหลบอน ไหลไปตกใส่งอนโขงกระสุดเท่านี้โขงกระสุดเท่านี้สิไหลเลี้ยว สู่ทะเล สู่ทะเล เออ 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 ละนอ